สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ BUAY คุย Podcast นะครับ เนื่องด้วยวันสงกรานต์ใกล้จะมาถึงแล้ว เนื้อหาในวันนี้ก็จะพูดถึงวันสงกรานต์ครับ คำว่าสงกรานต์มาจากภาษาสันสกฤต แปลว่า การผ่าน หรือการเคลื่อนย้ายครับ สงกรานต์นั้นเป็นประเพณีเก่าแก่ของไทย ที่สืบทอดมาตั้งแต่สมัยโบราณ ที่มีความงดงาม ความอ่อนโยน ความเอื้ออาทร และเต็มไปด้วยบรรยากาศของความกตัญญู ความสนุกสนาน ความอบอุ่น และการให้เกียรติเคารพซึ่งกันและกัน โดยใช้น้ำเป็นสื่อในการสร้างสัมพันธไมตรีครับ นอกจากนี้แล้ววันสงกรานต์ยังถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทย โดยปกติกำหนดวันสงกรานต์ไว้ 3 วัน วันแรกเรียกว่าวันมหาสงกรานต์ คือวันที่พระอาทิตย์เคลื่อนจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษ วันที่ 2 เป็นวันเนา และวันที่ 3 เป็นวันเถลิงศก หรือวันขึ้นปีใหม่เปลี่ยนจุลศักราช ซึ่งในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา วันมหาสงกรานต์จะตรงกับวันที่ 13 เมษายน แต่ว่ากำลังจะถูกเปลี่ยนเป็นวันที่ 14 เมษายน เพราะการคำนวณตามคัมภีร์สุริยศาสตร์นั้น วันมหาสงกรานต์จะเลื่อนไป 1 วันทุกๆ 60 ปีเศษครับ ตำนานการเกิดสงกรานต์นั้นเล่าไว้ว่า ในสมัยก่อนพุทธกาลมีเศรษฐีครอบครัวหนึ่ง อายุก็เลยวัยกลางคนมาแล้ว แต่ก็ยังไร้ทายาทสืบสกุล ซึ่งทำให้ท่านเศรษฐีนี้ทุกข์ใจเป็นอย่างมาก ซึ่งข้างบ้านของเศรษฐีก็มีครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่มีลุงขี้เมาอาศัยอยู่ในบ้าน และถ้าวันไหนลุงขี้เมาคนนี้เมาจนเรื้อนหรือเต็มกราฟแล้วก็มักจะส่งเสียงดังโวยวายและพูดจาดูถูกเยาะเย้ยเศรษฐีว่าดูเศรษฐีบ้านนั้นสิ รวยซะเปล่า แต่ก็ไม่มีลูกให้แบ่งสมบัติให้ ซึ่งเมื่อเศรษฐีโดนเข้าบ่อยๆ ก็มีรู้สึกเคืองๆกันบ้าง วันหนึ่ง เศรษฐีจึงถามลุงขี้เมากลับไปว่าทำไมถึงต้องพูดจาดูถูกดูแคลนตัวข้าขนาดนั้นด้วย ลุงขี้เมาได้ยินดังนั้นก็ตอบกลับไปว่า ถึงเองจะมีทรัพย์สินสมบัติเป็นจำนวนมาก แต่เองนั้นก็มีกรรม เพราะว่าเองไม่มีลูก ถ้าเกิดเองตายไป ทรัพย์สมบัติทั้งหมดที่หามาได้ ก็จะต้องตกเป็นของคนอื่นหมด สู้ตัวข้าก็ไม่ได้ ถึงข้าจะยากจน แต่ก็มีลูกไว้คอยดูแลเวลาเจ็บไข้ได้ป่วย อีกอย่างถ้าข้าตายไปก็ยังมีลูกที่คอยดูแลทรัพย์สินสมบัติของข้าต่อ เศรษฐีที่ได้ยินคำพูดที่แทงใจดำก็รู้สึกเสียใจหนักขึ้นไปอีก จึงทำให้เศรษฐีท่านนี้ไปทำการบวงสรวงพระอาทิตย์และพระจันทร์ เพื่อขอให้เขามีลูก เขาทำอย่างนี้ติดต่อกันเป็นเวลา 3 ปี แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนกระทั่งวันหนึ่งซึ่งเป็นวันนักขัตฤกษ์สงกรานต์ เศรษฐีก็พาข้าทาสบริวารของตนมาที่โคนต้นไทรต้นใหญ่ต้นหนึ่งที่อยู่บนฝั่งของแม่น้ำ และใช้ให้บริวารล้างข้าวสารด้วยน้ำสะอาดถึง 7 ครั้ง ถึงจะหุงข้าวสาร และเมื่อข้าวสารสุก เศรษฐีก็ถวายข้าวสารให้กับเทวดาที่สิงสถิตอยู่ที่ต้นไทร จากนั้นก็อธิษฐานว่าขอให้ข้ามีลูกไว้สืบสกุล เทพยดาเหล่านั้นเห็นเศรษฐีก็รู้สึกสงสาร จึงขึ้นไปเฝ้าพระอินทร์เพื่อขอลูกให้กับเศรษฐี พระอินทร์จึงบัญชาให้เทพบุตรองค์หนึ่งที่มีชื่อว่าธรรมบาลลงมาจุติในท้องของภรรยาเศรษฐี และเมื่อครบกำหนดคลอดภรรยาเศรษฐีก็คลอดบุตรที่เป็นผู้ชาย เศรษฐีจึงตั้งชื่อบุตรนั้นว่าธรรมบาลกุมาร เพื่อตอบสนองพระคุณเทพเทวา นอกจากนี้เศรษฐีก็ได้สร้างปราสาทสูง7ชั้นเพื่อถวายเทพต้นไทรครับ เมื่อธรรมบาลกุมารซึ่งเป็นเด็กที่มีความเฉลียวฉลาดและรอบรู้โตขึ้นได้เพียง7ขวบก็ได้เรียนจบไตรเพท ซึ่งตอนนั้นก็มีเทพองค์หนึ่งที่ชื่อว่าท้าวกบิลพรหมได้ยินกิตติศัพท์ทางสติปัญญาอันยอดเยี่ยมของเด็กน้อย จึงคิดทดลองภูมิ โดยการเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ท้าวกบิลพรหมจึงถามปัญหา3ข้อ ซึ่งถ้ากุมารน้อยแก้ปัญหาได้ ท้าวกบิลพรหมจะตัดศีรษะของตนบูชา แต่ถ้าธรรมบาลกุมารแก้ปัญหาไม่ได้ ก็จะต้องเสียหัวเพื่อยอมรับความพ่ายแพ้ครับ ซึ่งปัญหาทั้ง3ข้อนั้นก็คือ 1. ตอนเช้าราศีของคนอยู่แห่งใด 2. ตอนเที่ยงราศีของคนอยู่แห่งใด และ 3. ตอนค่ำราศีของคนอยู่แห่งใด เมื่อได้ฟังปัญหาแล้วธรรมบาลกุมารก็ไม่สามารถทราบคำตอบได้ในทันที จึงขอผัดวันตอบปัญหาไปอีก7วัน แต่เมื่อเวลาล่วงจากนั้นไป6วัน ธรรมบาลกุมารก็ยังคิดหาคำตอบนั้นไม่ได้ จึงหลบหนีออกจากปราสาทและเข้าป่าไป จากนั้นธรรมบาลกุมารก็ได้ไปนอนพักเอาแรงใต้ต้นตาล ซึ่งบนต้นตาลนั้นก็ได้มีนกอินทรีคู่หนึ่งอาศัยอยู่ นางนกถามสามีว่าพรุ่งนี้เราจะหาอาหารที่ไหนกิน สามีก็ตอบว่าพรุ่งนี้เราไม่ต้องบินไปไหนไกล เพราะว่าจะได้กินเนื้อธรรมบาลกุมาร ซึ่งจะถูกท้าวกบิลพรหมตัดหัว เนื่องจากแก้ปัญหาไม่ได้ นางนกก็ถามว่าปัญหานั้นมันคืออะไร และจะแก้ยังไง สามีก็ตอบว่าปัญหามันมีอยู่3ข้อ และแต่ละข้อมันก็หมายถึง ข้อ 1 ตอนเช้าราศีของมนุษย์จะอยู่ที่หน้า เพราะว่ามนุษย์ตื่นเช้ามาก็ต้องล้างหน้าทุกๆเช้า ข้อ 2 ตอนเที่ยงราศีของมนุษย์จะอยู่ที่อก มนุษย์จึงต้องเอาเครื่องหอมมาปรับพรมที่อก และข้อ 3 ตอนค่ำราศีของมนุษย์จะอยู่ที่เท้า เพราะว่ามนุษย์ต้องล้างเท้าก่อนเข้านอน ธรรมบาลกุมารที่มีความสามารถพิเศษฟังภาษานกออก ก็ฟังคำตอบจนขึ้นใจ และเดินทางกลับไปยังปราสาทที่เป็นที่อยู่ของตนครับ เช้าวันที่ 7 มาถึง ซึ่งเป็นวันครบกำหนดของการแก้ปัญหา ท้าวกบิลพรหมก็ได้เดินทางมาฟังคำตอบ ธรรมบาลกุมารก็ตอบปัญหาตามที่นกอินทรีคุยกันทุกประการ ทำให้ท้าวกบิลพรหมต้องทำตามสัญญาที่จะต้องถูกตัดหัว แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่า หัวของท้าวกบิลพรหมนั้น ถ้าตกลงบนพื้นดิน แผ่นดินก็จะลุกเป็นไฟไปทั้งโลก ถ้าหัวนั้นลอยอยู่ในอากาศก็จะเกิดฝนแล้งทำให้ผู้คนใช้ชีวิตไม่ได้ และถ้าเอาหัวไปทิ้งในมหาสมุทร น้ำในมหาสมุทรก็จะเหือดแห้งหายไปเช่นกัน ท้าวกบิลพรหมจึงใช้คนให้ไปเรียกลูกสาวทั้ง7ของเขามา แล้วบอกกับลูกสาวว่า เดี๋ยวพ่อจะตัดหัวบูชาธรรมบาลกุมาร แล้วให้ลูกเอาพานมารองหัวพ่อไว้ ซึ่ง หลังจากตัดหัวเรียบร้อยแล้ว เหล่าลูกสาวของท้าวกบิลพรหม ก็ได้แห่หัวของพ่อไปรอบเขาพระสุเมรุเพื่อเป็นการบูชา ซึ่งเหตุการณ์นี้มันก็เกิดขึ้นในช่วงสงกรานต์พอดี พอแห่ครบรอบก็จะเอาหัวของพ่อไปเก็บ และพอครบรอบ1ปีก็จะผลัดเวรกันมาแห่หัวของพ่อก่อนจะกลับไปยังเทวโลก ซึ่งลูกของท้าวกบิลพรหมก็คือนางสงกรานต์ทั้ง7ครับ โดยนางสงกรานต์ทั้ง7ก็จะมี 1. นางสงกรานต์ทุงสะเทวี นางสงกรานต์ประจำวันอาทิตย์ จะทัดดอกทับทิม แต่งกายด้วยชุดแก้วปัทมราช หรือแก้วทับทิม อาหารก็คืออุทุมพร หรือผลมะเดื่อ มือขวาถือจักร มือซ้ายถือสัง เสด็จมาบนหลังครุฑ 2. นางสงกรานต์โคราคเทวี เป็นนางสงกรานต์ประจำวันจันทร์ จะทัดดอกปีบ แต่งกายด้วยชุดแก้วมุกดา อาหารคือเตลังหรือน้ำมัน มือขวาถือดาบ มือซ้ายถือไม้เท้า เสด็จมาบนหลังเสือ 3. นางสงกรานต์ลากสดเทวี เป็นนางสงกรานต์ประจำวันอังคาร จะทัดดอกบัวหลวง แต่งกายด้วยชุดโมรา อาหารคือเลือด มือขวาถือตรีศูล มือซ้ายถือธนู เสด็จมาบนหลังหมู 4. นางสงกรานต์มณฑาเทวี เป็นนางสงกรานต์ประจำวันพุธ จะทัดดอกจำปา แต่งกายด้วยชุดแก้วไพฑูรย์ อาหารคือนมเนย มือขวาถือเข็ม มือซ้ายถือไม้เท้า เสด็จมาบนหลังลา 5. นางสงกรานต์กิรินีเทวี เป็นนางสงกรานต์ประจำวันพฤหัสบดี จะทัดดอกยี่หุบ แต่งกายด้วยชุดแก้วมรกต อาหารคือถั่วงา มือขวาถือขอช้าง มือซ้ายถือปืน เสด็จมาบนหลังช้าง 6. นางสงกรานต์กิมิทาเทวี เป็นนางสงกรานต์ประจำวันศุกร์ จะทัดดอกจงกลณี แต่งกายด้วยชุดแก้วบุษราคัม อาหารคือกล้วยและน้ำ มือขวาถือดาบ มือซ้ายถือพิณ เสด็จมาบนหลังควาย และ 7. นางสงกรานต์มโหธรเทวี เป็นนางสงกรานต์ประจำวันเสาร์ จะทัดดอกสามหาว หรือดอกผักตบชวา แต่งกายด้วยชุดแก้วนิลรัตน์ อาหารคือเนื้อทราย มือขวาถือจักร มือซ้ายถือตรีศูล เสด็จมาบนหลังนกยูง นอกจากนี้แล้วตามตำนานยังมีความเชื่ออีกว่าหากปีใดนางสงกรานต์ยืนมาจะเกิดความเดือดร้อนเจ็บไข้ ถ้าหากปีใดนางสงกรานต์นั่งมาก็จะเกิดความเจ็บไข้ มีผู้คนล้มตาย และเกิดเหตุเพศภัยต่างๆ หากนางสงกรานต์นอนลืมตามาประชาชนจะอยู่เย็นเป็นสุข และถ้าปีใดนางสงกรานต์นอนหลับตามา พระมหากษัตริย์จะเจริญรุ่งเรืองดี ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของตำนานวันสงกรานต์คิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับวันนี้รายการ BUAY คุย Podcast ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ